เฉลยแล้ว พิ้งกี้ สาวิกาหายไปไหนหลังได้ประกันตัว หลังจากที่ดาราสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชได้รับการประกันตัวชั่วคราว โดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เป็นเช็คจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท และมีเพียงพิ้งกี้เท่านั้นที่ได้ออกมา หลังจากที่เจ้าตัวเข้าไปอยู่ในเรือนจำจำนวนกว่า สาม เดือน ในคดีฉ้อโกงแชร์ forex 3d ซึ่งหลังจากที่ได้รับอิสรภาพ สาวพิ้งกี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ทำให้หลายคนที่เฝ้ารอติดตาม ต่างสงสัยว่าเธอหายไปไหน และทำอะไรอยู่ ล่าสุด แอนนาวรินทร์วัดสัง ได้ออกมาเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก แจ้งให้แฟนๆได้ทราบว่าติดต่องานพิ้งกี้ไป ล่าสุดผู้จัดการบอกไม่กล้ารับ ไม่กล้าขยับ น้องไปถือศีล เข้าใจนางเลย คือมันจะมีทั้งคนที่จับผิดและคนที่เป็นกำลังใจ แต่ชีวิตยังต้องเดินต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com